ก็สวัสดี เอฟ ซี นะครับผมวันนี้ก็ จะมาพูดคุยกันเรื่องคลาส D นะครับผมเพราะว่าผมเห็นหลายคน ถามกัน เข้ามาเยอะนะครับบอกว่า ช่างมีตัวรับไฟหนึ่งร้อยสี่สิบโวลต์ไหมหนึ่งร้อยห้าสิบโวลต์ไหมสองร้อยโวลต์ไหมก็ยังมีนะฮะ ทั้งช่องทาง Facebook และ YouTube นะครับผมมีคนถามกันเข้ามาเยอะนะครับผมแต่ผมก็ยังไม่มีโอกาสมาอธิบายให้เขาเข้าใจนะ ก็คือการที่จะทำความถี่สูงนะฮะ คุณจะทำเอ้ยไม่ใช่ความถี่สูงเลย ทำแรงดันสูงนะฮะหนึ่งเลยสิ่งที่คุณจะต้อง หมดตังไปก็คือหนึ่ง MOSFET ที่รับแรงดันสูงแล้วก็กระแสสูง และ MOSFET นั้นต้องรองรับการสวิตช์สูงๆด้วยอย่างเช่นความถี่สูงๆนะครับผม ไม่ใช่ว่าเราอ่ะเฟสตัวนี้ มันรับได้ห้าร้อยโวลต์เราล่อไปเลย ร้อยสองอ่าสองร้อยศูนย์สองร้อยโวลต์ล่อไปเลยทีนี้ได้ไงถึงถึงสองนาทีไหมอัดที่สี่โอห์มสองโอห์มอย่างเงี้ย ไม่ถึงสองนาทีนะระเบิดแล้วนะครับ คือมัน คลาส D มันเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนนะต้องวิจัยกันยาวๆนะแต่แต่แต่ตอนเนี้ยผมวิจัยมาแล้วนะว่า สำหรับปีนี้นะ MOSFET ปีนี้เกรดราคานี้นะครับราคานี้นะนะครับราคานี้นะแต่ถ้าอยากได้แบบสูงๆและคุณภาพดีๆสูงๆราคามันแพงนะฮะ ก็คือหนึ่งบอร์ดจะเท่ากับตัวเนี้ยสองบอร์ดนะฮะราคาคุณซื้อตัวนี้ได้สองบอร์ดที่ไฟหนึ่งร้อยยี่สิบโวลต์เนี่ย คู่ละ สองพันหกร้อย บาท ต่อคู่นะฮะ กับคุณไปซื้อตัวนั้นน่ะตัวที่ไฟสูงสูงสองร้อยศูนย์ สองร้อยนะครับผมจะขายอยู่บอร์ดละ สองพันหนึ่งร้อย บาทรุ่นนี้นะฮะ แต่มันจะไม่ได้เป็นลักษณะนี้นะฮะ คือถ้าคุณจะเล่นสองร้อย ศูนย์ สองร้อยผมจะทำให้คุณเฉพาะเลยสองร้อย ศูนย์ สองร้อยจะไม่ใช่ค่ากว้างๆนะอย่างเงี้ย ราคาถูกด้วยใช้ไฟได้กว้างร้อยหกสิบถึงร้อยยี่สิบโวลต์ใช้ได้กว้างเลยนะครับเพราะว่าผมจะเอาความถี่ผมคำนวณแล้วล่ะนะว่าความถี่มันไม่เกินนี้หรอกนะครับที่หนึ่งร้อยยี่สิบโวลต์นะ แต่ถ้าคุณจะเอาสองร้อยโวลต์คุณต้องล็อกเลยนะล็อกความถี่ผมจะ fix ความถี่มาให้แล้วก็ จะล็อกเลยแรงดันคุณจะอยู่ที่สองร้อยโวลต์นะครับห้ามเกินครับต่ำลงมาได้แต่ว่าห้ามเกินนะครับผม นะครับก็จะเป็นลักษณะนั้นทำไมถึงถึงเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็คือ MOSFET นะฮะ MOSFET อ่ะผมเห็นหลายคนที่บอกว่า เฮ้ยช่าง มันมีเบอร์ไออะไรอะ ไอหกสิบเก้า เอ็น ห้าสิบอะไรพวกนั้นหรือหนึ่งร้อย หนึ่งร้อย เอ็น หนึ่งร้อย เอ็น หนึ่งร้อยอะไรพวกนั้นอะหนึ่งร้อย เอ็น ห้าสิบอะไรพวกเนี้ยเยอะๆแยะๆไปหมดนะครับ เล่นไฟสูงนะฮะ ที่ผมบอกว่าเบสมันบางนะฮะคุณรู้ไหมเบสมันบางเพราะอะไรนะครับผม MOSFET มันจะมีหลายอย่างนะฮะถ้าเราเข้าใจเขานะ ก็คือ MOSFET ก็เหมือนก๊อกน้ำนะครับผม ก๊อกน้ำนะ ไม่ใช่เหมือนก๊อกน้ำเป็นก๊อกน้ำเลยแหละนะครับเป็นสวิตช์นะครับปิดเปิดนะครับผม แต่มันสวิตช์ปิดเปิดด้วยความเร็วเฉยๆนะครับ แล้วก็นำกระแสได้นะครับ นะ ก็คือผมจะอธิบายยังไงให้เข้าใจง่ายๆอ่ะเออคลิปมันจะยาวเนาะ อืม เทคนิคนี้มันไม่ค่อยอยากจะแจกนะแต่แต่สำหรับใครที่ติดตามผมช่าง MR.Prem นะผมจะบอกแล้วกันนะก็คือ เหตุผลที่ใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบโวลต์นะครับผมไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบโวลต์ก็คือ MOSFET นะฮะ MOSFET การปิดเปิดนะครับผมเอ่ออย่างเช่นคุณมีสวิตช์นะครับ สวิตช์ตัวเนี้ย นะครับถ้าคุณปิดเปิดเร็วๆนะครับผมปิดเปิดเร็วๆนะคุณคิดว่ามันจะพังเร็วไหม นะครับ มันจะพังเร็วไหม อ่าในเมื่อคนปิดเปิดสูงๆเอ่อเร็วๆแบบสูงๆแบบเนี้ย แล้ว แรงดันลงสูงนะฮะแรงดันลงสูงนะฮะ การอาร์คของมันก็ก็สูงด้วย แล้วก็เกิดอะไรฮะเกิดการกวนนะเกิดการกวนขึ้นมานะแล้วก็พังด้วยนะ ไม่ใช่แค่การกวนนะครับ ก็คือ MOSFET นะเวลาเราใช้แรงดันลงสูงนะครับ แล้วก็บวกกับความถี่สูงขึ้นไปอีก MOSFET เขาจะทำงานหนักนะครับผม การสวิตช์ของเขานะครับขาเขามันมันไม่ได้หนาเลยนะมันแค่สวิตช์บางๆนะครับขาเขา ก็คือ เรียกว่าไง เอาง่ายเลยนะ ถ้าเราเล่นไฟสูง ค่ากระแสเขาจะลดลงนะครับ เอาเฉพาะนี้ก่อนนะความถี่กับแรงดันนะครับเมื่อเราเล่นความถี่สูงแรงดันสูงนะครับสวิตช์สวิตช์ไฟเลยนะครับ กระแสที่เขาจะจ่ายได้หกสิบแอมป์เนี่ย ไม่ถึงหกสิบแอมป์นะครับผม มันจะหายไปเลยประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ แอมป์นะครับผม เนี่ยนะครับและ MOSFET เนี่ยมันจะมีค่าอีกค่าหนึ่งก็คือค่า ที ซี เนี่ยผมจะเรียกว่าค่า ที ซี แล้วกันนะครับไปดูได้เลยในใน Data Sheet นะครับแต่ละเบอร์นะมันจะบอกเลยนะครับ ค่า ที ซี ที่ ยี่สิบห้า องศาแล้วก็ค่า ที ซี ที่หนึ่งร้อย องศาผมจะดูแค่อ่าที่หนึ่งร้อยองศานะฮะ เอาที่หนึ่งร้อยองศากระแสสูงๆไว้ก่อนนะครับคุณดู ขนาดอุณหภูมิเกินยี่สิบ ยี่สิบห้า องศาขึ้นไปนะครับ กระแสจากหกสิบแอมป์ จะเหลืออยู่แค่สี่สิบสี่แอมป์แต่เบอร์นี้ผมจำไม่ได้ว่าเหลือเท่าไหร่น่าจะสี่สิบหรือสามสิบกว่าแอมป์มั้งผมจำไม่ค่อยได้นะครับเบอร์นี้นะ น่าจะเหลือสี่สิบนี่แหละ อันนี้อันนี้เหลือสี่สิบแอมป์แล้วนะไม่รวมตอนสวิตช์อีกนะครับตอนสวิตช์เร็วๆนะฮะสวิตช์สูงๆนะฮะแล้วก็แรงดันสูงๆนะกระแสเขาจะลดลงมาอีกนะฮะ นะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจว่า MOSFET หกสิบแอมป์ทำไมเอาไปเชื่อมหรือเอาไป test อะไรได้แค่สิบแอมป์ยี่สิบแอมป์ช็อตแล้ว ไม่ต้องแปลกใจนะฮะก็ความถี่อะแรงดันอะไม่ balance กันนะครับแล้วในจะค่า ที ซี ความร้อนอีกนะครับคุณอุณหภูมิคุณไม่ต้องไปดูค่า ไอ ดี เอส เลยนะครับไม่มันไม่สำคัญเลยอันนั้นมันค่า ค่าของมันอะที่ยังไม่ใช้งานอะมันมันใช่นะครับมันได้มันได้เลยหกสิบแอมป์ก็คือหกสิบแอมป์เลยยังไม่ใช้งานแต่ถ้าผ่านไฟเมื่อไหร่ผ่านความถี่เมื่อไหร่ ค่ามันจะลดลงเลยเรามาดูค่า ที ซี ต่อเลยทีนี้แล้วก็มาดูที่ความถี่เลยนะครับ ของผมเล่น สองร้อย เค นะตัวนี้ผมเล่น สองร้อย เค นะครับผม ผมเล่น สองร้อย เค พอแล้วก็ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับมันจะเบสมันจะหนึบนะครับเพราะอะไรเพราะว่ามันไม่ได้สวิตช์ ความถี่สูงมากแล้วก็แรงดันไม่ได้สูงมากนะมันทำให้ MOSFET เนี่ยกระแส หกสิบ แอมป์น่ะเหลือเยอะที่สุดนะฮะถ้าคุณเอาเบอร์เนี้ยสองร้อย สองร้อยสิบ โวลต์ใช่ไหมจริงๆมันใส่หนึ่งร้อยสามสิบ โวลต์ก็ได้หนึ่งร้อยสามสิบห้า โวลต์ก็ยังได้ยังไม่ช็อตนะผมลอง test แล้วนะครับแต่เสียงแม่งบางลงเลยเพราะอะไรเพราะว่ามันนำกระแสได้น้อยกว่า นะครับยิ่งแรงดันสูง ความถี่สูงขึ้นไปอีก เสียงบางอะไรทีนี้อ่ะเสียงบางไม่บางได้ไงอ่ะเพราะว่าจากนำความถี่สี่สิบแอมป์อย่างเงี้ย มันเหลืออยู่แค่ยี่สิบแอมป์อย่างเงี้ย สิบแอมป์อย่างเงี้ย ร้อนอีกต่างหากนี่แหละร้อนด้วยนะฮะร้อนด้วยแล้วก็เสียงบางด้วยนะฮะเนี่ยนี่แหละฮะเหตุผลที่ผมไม่ทำนะครับผมผมว่าปัญหามันเยอะแยะมากมายไปหมดแล้วก็มันมันไม่คุ้มนะฮะถ้าแต่ทำเลยมันก็ทำได้นะฮะแต่ว่า ถ้าคุณมีเงินทุนทำได้แต่ถ้าไม่มีเงินทุนเป็นชุดแรกเริ่มหรือทดลองทำ ผมแนะนำแค่นี้เลยจบ แปดสิบห้าโวลต์ เอ ซี มันน้อยที่ไหนนะครับ เอ บี bit นะไฟเก้าสิบโวลต์มันก็ยังได้แค่เก้าสิบโวลต์ถึงเก้าสิบห้าโวลต์ เอ ซี เองนะครับ เอ บี bit นะครับผมถ้าไม่บิดไม่ถึงแน่นอนแปดสิบห้าโวลต์ เอ ซี นะครับเพราะว่าไฟมันแค่ไม่เกินร้อยโวลต์แต่อันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบโวลต์มันถึงแปดสิบห้าโวลต์ แบบสวยๆเลยนะฮะไม่ได้ peak อะไรนะครับ peak มันเก้าสิบไอ้เก้าสิบโวลต์ที่หนึ่งร้อยยี่สิบโวลต์แต่หนึ่งร้อยยี่สิบโวลต์มันต้องไม่ตกมันต้องนิ่งเลยนะครับแรงดันเก้าไอ้หนึ่งร้อยยี่สิบโวลต์ที่มาเลี้ยงนะครับมันถึงจะได้เก้าสิบโวลต์ เอ ซี นะครับผม นี่แหละเป็นเหตุผลที่ผมไม่ทำนะผมทำแบบนี้ดีกว่า มาอธิบายให้ เอฟ ซี ที่เป็น เอฟ ซี ผมจริงๆเข้าใจนะฮะ นะครับก็พากันเปลี่ยนความคิดและ อคติใหม่ซะนะครับผมใครที่ทำ อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบโวลต์สองร้อยโวลต์อย่างเงี้ย ถ้าเป็น switching นะครับ switching แบบเป็นตัวใหญ่ๆแบบตัวของผมเนี่ยนะ ก็คือ output เขาไม่ตกนะครับเหมือนมีมีเหมือนมี พี เอฟ ซี ช่วยนะครับก็คือตกแต่ตกน้อยถ้าถ้าไฟบ้านไม่ตก output ก็ไม่ตกนะ switching ผม คุณลอง run สองร้อยโวลต์ดิ โหลดสองโอห์มเงี้ย เฟสก็ตายอยู่ดีนะครับก็เป็นอย่างที่ผมบอกนั่นแหละนะครับผม สังเกตไหมว่าทำไม switching ที่มันแรงดันสามร้อยโวลต์ ดี ซี อย่างเงี้ยก็คือประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ศูนย์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้านะครับถ้าเป็นแยกแยกเป็น สอง สองฝั่งนะครับผมแต่ switching เราทำเป็นแค่ฝั่งเดียวนะครับผมบวกลบนะ ก็คือจะเล่นความถี่ไม่เกิน หนึ่งร้อย เค maximum แหละ หนึ่งร้อย เค นะครับไม่เกิน หนึ่งร้อย เค ก็ไม่ทนละเอาไปเชื่อมเหล็กแน่นิดเดียวก็ระเบิดเถิดเทิงเหมือนเดิมแล้วนะครับผมอ่ะ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวคลิปยาวจริงๆ ถ้าอธิบายหรือสอนมันมันจริงๆ คอร์สเนี้ยเขาเรียนกัน เป็นเทอมเลยนะครับ คอร์สการอธิบายหลักการทำงานของ MOSFET หลักการทำงานของ class D นะครับ แรงดันแค่นี้เท่านี้เท่านี้ อันนี้ผมมาย่อรัดตัดต่อให้ เข้าใจง่ายๆ ถ้าเข้าไม่ถ้าไม่เข้าใจก็ย้อนกลับไปดู แล้วก็เอาคำพูดผมไปปฏิบัติลองดู ว่ามันจริงไหมที่ผมพูดเนี่ย ไฟสูงๆความถี่สูงๆและเสียงมันบางลงเนี่ย นะครับ แล้วก็พังไวเนี่ยมัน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 ถูกต้องไหมที่ผมพูดมาเนี่ย อันนี้มันเป็น ประสบการณ์ของผมจริง ๆ เลยที่ผมทดลองมามาเล่าสู่กันฟังนะครับ ไม่มีในตำรานะตำราไม่ได้อธิบายให้ ลักษณะนี้นะฮะไม่มีเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณครับ